สวัสดีครับ ผมเนมธราดลขันงามนะครับ เกษตรกรออนกราวด์นะครับ นี่ก็มาอยู่ที่ศูนย์ เครือข่ายไม้ผลทุเรียนนะครับ จังหวัดน่านนะครับตำบลชัยสถานอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ ศูนย์สพกเครือข่ายนะครับ ก็อยู่สวนผมนี่เองนะฮะตอนนี้ก็มาดูทุเรียนนะครับ วันนี้ก็วันที่ 20อะไรแล้วเนี่ย 26 นะครับ 26 มกราคม 2567 บรรยากาศตอนนี้คืออากาศโอ้โหดูครับคุณผู้ชม อากาศค่อนข้างที่จะหนาวนะครับ วันนี้ 25 องศานะครับสำหรับในเมือง แต่เช้าๆมาก็ 10 กว่าองศานะครับ นี่ก็คือสระบริเวณหน้าที่พักของเรานะครับ ตอนนี้น้ำก็เกือบเต็มสระแล้วนะครับ อันนี้เป็นน้ำ ที่จะใช้ในการรดทุเรียนนะครับ นี่ก็ประมาณ 2 งานกว่าๆนะครับ ลึกอยู่ประมาณ 6-8 เมตรนะครับ ตอนนี้ก็ 4-5 เมตรได้นะครับสำหรับน้ำตรงนี้นะครับ เรากำลังวางท่อใหม่นะฮะ ตอนนี้ที่สวนเรากำลังวางท่อใหม่เป็นท่อเมน 3 นิ้ว ที่จริงมีท่อวางอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่า วางไว้หมดแล้ว แต่ตอนนี้ขุดใหม่นะฮะ เนี่ยฮะ คือขุดใหม่เพราะว่าเนื่องจาก หาไม่เจอครับ <laughs> หาไม่เจอเพราะใช้แมคโครขุดแล้วก็ไปวางลึกนะครับ ประมาณหัวเข่าก็เลย หาไม่เจอตอนนี้ก็ขุดใหม่แล้วก็จะไปวางอยู่ที่โซน3นู่นเดี๋ยวตัดหญ้า แล้วก็เขาเรียกว่าเมนเป็น3นิ้วนะครับ ออก2นิ้วนะครับ แล้วก็ขึ้น4หุ่นนะฮะ วันนี้ก็พามาชมทุเรียนสวนทุเรียนของผมเองนะครับ ก็มาดูดอกพัฒนาการดอกนะครับ ตอนนี้ก็ อย่างที่เห็นนะครับ ดอกเริ่มมีการพัฒนาขึ้นไปจนสู่ระยะเหยียดตีนหนูกันแล้วนะฮะ ก็ต้นนี้ก็เริ่มออกดอก เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะ ช่วงก่อนออกมาแล้วก็มีอาการฝ่อแดงนะครับ เนื่องจาก สภาพอากาศรวมถึงน้ำด้วยนะครับ นี่ฮะก็มีหลายๆต้นนะครับ วันนี้ก็ พามาชมข้างบ้านนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ออกนะครับ ออกมานิดหนึ่งก็มีทั้งตาดอกตาใบ วันนี้ให้น้ำไป1ชั่วโมงนะครับ นี่ก็เป็นทั้งตาดอกตาใบนะครับ นี่ครับมีอาการฝ่อด้วยนะครับ ฝ่อแดงด้วย อากาศมีผลมากจริงๆนะครับสำหรับปีนี้ดอกก็ออกมาไม่มากนะฮะ อันนี้ก็เริ่ม ออกดอกมา มันก็มีแขนงมาด้วยนะครับ เราก็แต่งแขนง นี่ฮะ ตอนนี้ออกอยู่ที่ปลายกิ่ง ก็สำรวจไปเกือบทุกต้นนะครับต้นนี้ ถ้าฝั่งทางทิศตะวันตกจะเห็นเลยนะครับว่าเป็นซันเบิร์นนะครับ <laughs> อาการใบไหม้นะครับ รวมถึงต้นนี้ก็ออกมาเกือบทุกกิ่งแล้วเหมือนกันนะครับดูโคนของเราชุ่มชื้นเลยเพิ่งรดน้ำไปประมาณ55 นาทีนะครับวันนี้แต่ไม่มีแดดเลยนะครับวันนี้ นี่คือดอกนะครับดอกที่กำลังออกมาสู่สายตาคุณผู้ชมนั่นเองนะฮะ มาเกือบทุกกิ่งแล้วนะ มาช้าแต่ก็มานะนี่นะครับ เข้าสู่ระยะเหยียดตีนหนูนะครับเหยียดตีนหนูไข่ปลาตาปูนะครับมาในรุ่นเดียวกันเลย นะฮะนี่ก็อีกต้นหนึ่งที่ผมว่าใบค่อนข้างที่จะเหลืองเดี๋ยวอาจจะต้องใช้ ตัว นี่นะฮะฝั่งนี้เหลืองนะครับ ใบไหม้ด้วยนะครับอาจจะต้องใช้ไวออยผสมกับ แมกนีเซียมนะครับแล้วก็ฉีดเข้าลำต้นไปฉีดเข้าใบนะครับไม่ใช่ฉีดเข้าลำต้น วันนี้ก็มาทำตัดแบบเร็วๆเลยนะครับ ก็ ดูครับ ก็ผมก็พยายามซูมให้นะครับก็เห็น ดอกมาทั้งโคนกิ่งต้นกิ่งนะครับ นะฮะก็ปรับกล้อง ต้นนี้ก็มาพอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็สำรวจต้นทุเรียนวันนี้มาสำรวจข้างบ้านนะครับ ที่สวนมีประมาณ100 ต้น นะครับแต่ก็ กะว่าจะให้ผลผลิตอยู่ที่ประมาณ80 ต้นนะครับ88 ต้นแต่ว่า ก็ดูแล้วน่าจะประมาณ80 ต้นนี่ก็เป็นแขนงนะฮะ แขนง นี่ก็กำลังเริ่มออกมานิดๆนะครับออกจากข้างบนมาก่อนนะ เดี๋ยวก็เห็นตุ่มตาแล้วนะครับก็กำลังดันดอกมาข้างล่างนะครับ ดอกมาข้างล่างใบก็ยังโอเคอยู่เนาะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้น หนึ่งต้นนะครับคุณผู้ชม หนึ่งต้นที่ นี่ฮะ นี่กำลังเริ่มออกมานะครับ เห็นปะเห็นปะเห็นปะ กำลังเริ่มออกมา แต่กิ่งนี้ออกมาพอสมควรวันนี้ แสงน้อยไปหน่อยนะครับแสงน้อยไปหน่อย นี่ฮะ นี่ครับ มากันทุกต้นครับมาทุกกิ่งก้านเลยครับคุณผู้ชม <laughs> จะตื่นเต้นอะไรนักหนา <laughs> ก็ทำทุเรียนมาตอนนี้ปีที่9แล้วนะครับ ต้นก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะฮะก็แต่ปีนี้ก็ได้น้ำที่ค่อนข้างที่จะดีเลย นี่นะครับ ก็มีบางต้นที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ บางต้นก็ ออกดอกแล้ว บางต้นก็ ยังไม่ออกนะครับ ปีนี้ก็จะพยายามให้ออกดอกเนี่ยครับเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยอันนี้เราทำโซน3ทำไว้นานแล้วแต่ก็ ต่อเป็นโซน3ไปนู่นนะครับ อยู่ต้นนี้ก็กำลังเริ่ม ให้ดอกมานะครับ ดอกเริ่มมา อมจงมาอมจงมานะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นมะเขือพวงใหญ่แล้วนะครับ ใกล้จะดอกหอมแล้วดูโอ้โหเริ่มเหลืองแล้ว ใกล้จะบานแล้วนะครับ ในส่วนนี้ในส่วนของโซนนี้นะครับ อันนี้ก็ยังเป็นเหยียดตีนหนูอยู่เป็นอีกหนึ่งรุ่น นะครับ รวมถึงนี่ก็ มาแล้ว อันนี้เหยียดตีนหนูเข้าสู่ระยะมะเขือพวงนะครับมะเขือพวงใหญ่ อันนี้ก็เป็นดอกหอม มันก็มีแขนงออกมาด้วยนะครับ ทั้งดอกทั้งแขนงนะฮะดู ดอกก็ จะออกมาอีกนะครับ อากาศได้นะครับ ช่วงนี้ความชื้นในแปลงค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับสำหรับความชื้นของสวน เพราะว่าที่น่านอากาศหนาวครับตอนนี้ เราไม่ได้พ่นด้วยนะ แมงมากินดูแมงมากิน เดี๋ยวน่าจะต้องได้พ่นแล้วล่ะนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้น ก็ พามาชมหลายๆต้นในแปลงนะครับ ดูครับ ใบค่อนข้างเขียว เขียวไหมเขียวไหมตอนเย็น แต่ต้นนี้ไม่เขียวนะต้นนี้ <laughs> กำลังฟื้นนะครับ ผมฝังเข็มไปนะครับสำหรับต้นนี้ฝังเข็มไปฟื้นมาละ และอีกหนึ่งต้นที่ฝังเข็มไป รอบก่อน อันนั้นเป็นต้นทดลองเลยนี่คือต้นนี้ครับ เห็นปะเห็นปะที่มือผมชี้นี่แหละนะครับ ต้นนี้ กลับมาแล้วนะครับ กลับมาแล้ว ต้นนี้ก็กลับมาแล้วเนี่ยใบเริ่มเต็มแล้วนะฮะต้นนี้ก็ กำลัง มีใบอ่อนมารอบก่อนนี่นะครับ นี่ก็เป็นโซนต้นใหญ่แต่ก็9ปีเหมือนกันนะครับ9ปีเหมือนกัน ต้นใหญ่ของสวน นะ ก็ อย่างต้นนี้ก็ดอกก็ มาเกือบทุกกิ่งเหมือนกันนะครับกำลังเริ่มมาทยอยมานะฮะ สีสดสันสวยสวยสดงดงามเลยนะครับ ก็น่าจะมารุ่นเดียวกันนี่แหละนะครับ ใกล้ๆใกล้ๆกันเนี่ย ดูนะครับ กำลังมาเข้าสู่ระยะไข่ปลา ระยะตาปูรวมถึงเหยียดตีนหนูนะครับ มา ระยะเหยียดตีนหนู ส่วนต้นนี้ก็ทั้ง ดอก ใบแขนงนะครับ ดู ก็มีทั้งแขนงทั้งดอกนะครับ เอาให้พอต้นก่อนเนาะดอกดันน้ำอยู่นะครับดันน้ำอยู่ นี่อีกต้นหนึ่ง นี่อีกต้นหนึ่งนี่ก็มาถึงนี่ นะครับก็กำลังเริ่มมานะครับกำลังเริ่มมา อัดน้ำให้เขาอยู่ มาทุกกิ่งนะครับมาทุกกิ่งก็พยายามอยู่นะฮะต้นนี้ หลินลับแล ไม่มาครับ <laughs> ดูไปครับ ยังนะครับยัง ก็พามาชมข้างบนบ้างนะครับหลักๆรอบเมื่อกี้ก็จะอยู่ข้างล่างเนาะเป็นส่วนใหญ่เนาะข้างบน ก็มาดูสวน ต้นเล็กๆนะฮะ นี่ผมไม่ได้สะสมเต็มที่นะตอนนี้กำลังให้แตกใบอ่อน รอปีหน้าละกันนะเพราะต้นพวกนี้กำลัง ปลูกที่หลังนะครับเพราะว่าต้นก่อนมันตายเนาะ นี่นะครับ ก็มานะยังไม่มากนะครับ มาช้าแต่มาเนาะ นี่นะครับ มาก็ นี่ยังเป็นระยะไข่ปลาอยู่นะ เดี๋ยวต้องดูว่ารุ่นไหนโอเคเนี่ยไข่ปลามา มี2รุ่นนะฮะดูจากสภาพแล้วก็จะมีประมาณ2รุ่น ช้านิดหนึ่ง แต่ก็ให้จบเดือนมกรานะครับกุมภาเรา พอแล้วเนาะเพราะว่าไป ของที่น่านเนี่ยมันจะไปออกที่กรกฎานะครับสิงหาก็มีนะครับสิงหาปีที่แล้วออกกันเยอะเลยนะครับของที่น่านแต่ว่าด้วยสภาวะอากาศฝนอะไรนะครับ ก็ทำให้ผมก็ต้องเอาออกในเดือนกรกฎานะครับ ปีที่แล้วปลายมิถุนาก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วแต่รุ่นแรกของน่านเนี่ยกำลังบานนะครับก็จะไปออกในเดือน พฤษภามิถุนานะครับ พฤษภามิถุนานี่ใบยังไม่แก่เลยเนาะ พฤษภามิถุนานี่แหละนะครับ นี่ก็สวนข้างบนนะครับดูบรรยากาศหน่อย ต้นนี้ที่เห็นนี่2ปีนะครับประมาณ2เมตรกว่าแล้วนะครับนี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ หมดแล้วนะครับ100 กว่าต้นก็มีต้นที่ไม่สมบูรณ์เดี๋ยวผมจะลองฝังเข็มต้นนี้ ต้นนี้ก็เห็นมีบานแล้วนะครับก็เป็นตูดเป็ดอยู่ข้างบนนะครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าจะพัฒนาต่อหรือเปล่านะ ก็ลองติดตามดู <laughs> เอาไว้กินก็ได้นะเอาไว้ทำสมูทตี้ก็ดี ลูกแรกก็ไว้กินก็ได้เนาะ นี่ครับนี่คือบรรยากาศกลับมาที่เดิมแล้วนะครับ สวนผมเองแหละนะฮะ รอบก่อนพาไปดูข้างล่างเนาะพาไปดูข้างล่าง ว่าเป็นยังไง รอบนี้ก็เดินดูข้างบน ข้างบนด้วยข้างล่างด้วย ข้างล่างก็ 3-4 ต้นนั้นยังไม่ออกนะครับ แต่ก็กำลังเริ่มออก ให้ผลผลิตนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องเกษตรกรออนกราวไว้ด้วยกับเนมธราดลขันงามนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้กับผมไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไม่ตัดนะครับผมทำเร็วๆแบบนี้แล้วก็ลงเลยนะครับอัปเดตลง YouTube นะฮะลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ